มันปิวเลยสัส
ไอ้เหี้ยอย่างแรงเลยไอ้สัส กด E ทีเดียว ไอ้สัส
โอ้ย
เอาเหยียบกูเหยียบกูเหยียบกู
เอา
ซอมบี้ซอมบี้
เอาเหี้ย
ซอมบี้เหี้ยอะไรกูคนไอ้สัตว์
เอา
นี่
มาดิมาดิมาดิ
รถเสียรถเสียขอซ่อมรถ
เอาพังอีกแล้วไอ้เหี้ยซ่อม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 บอลซ่อม
ไอ้ข้ากูดิข้าวดิข้าวดิเหี้ย
ไหนวะไม่เห็นใครเลย
มันรถใครอ่ะ
เขา เหี้ย ดีนะของจริงคนของจริง
ไปเลย
ของจริง
ไปไหนแล้วไอ้เหี้ย
หายหาย
หายเลย
หายเลย
เอา
เอากูปิวเลย
เอา เอาเอาแล้วกูเป็นเหี้ยเนี่ย
กูตาย
ถ้ากูเป็นเหี้ยเนี่ย
เหี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมเดี๋ยวโอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้
เหี้ยโคตรโหดเลยเนี่ย เอา
โอเค
ใช่ได้
ไอ้ซอมบี้
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย อะไร
sorry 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 ไอ้เหี้ย texture ไม่โหลดที่ตอนนี้ นี่ไงจริงด้วย
เน่าสัตว์เลย
บอกว่ามันสี
กวาดกวาด
ออกจากที่นี่ดีกว่า
เอาอะไรชนตูดรถยังไม่แข็งแกร่งไม่พอนะโจดูด
เริ่ม เหมือนเซิร์ฟเวอร์มันหลอนๆนะ เวลาละ
เอา ทีเดียวรถพัง วันนี้โจดูด
ผีเต็ม
ปุ้ม จะตาย
เรื่องอะไรกันล่ะ
เอาละ
เอากูตายเอาเหี้ยอะไรนะอ๋อนี่มันนี่หว่าเหี้ย
จะพาสิ่ง ขี้อะไรไอ้สัสกูลอยเลย รถเสียอะไรดิ เฮ้ย
เฮ้ยเน็ต
พุ่งไปแล้วโอ้
โอ้ย รถเสียไอ้สัส
กลับมาแล้ว มาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยมีเอฟเฟกต์น้ำด้วย กูเพิ่งเรียกออกมาเสียอะไรไอ้สัส อุ้ยผีเต็มเลย
ความเร็วเป็นของปีศาจ หาย ลอย
โคตรไกลเลย
ลอยขึ้นสะพาน โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหลอยขึ้นสะพาน ไอ้เหี้ยแรงจังวะ
มานี่มาพุ่งมาหากูเนี่ย
ความมันนี่มันอะไรกัน โอ้โห พัง ไปกูกลับมาแล้วไอ้สัตว์มาแล้ว คือ
โอ้ย เหี้ยเหี้ยพอกัน
กูโคตรไกลเลย
อันนี้
ไอ้เหี้ย กูมาอย่างไกลเลยบอล
อ๋ออะไรอะไรอะไร
ต้องโด
เชี่ยอะไรวะไอ้ตัว
บอล สนุกโอ้ยระเบิดโอ้
เอาเหี้ยแม่ง
ระเบิด
กองด้วยกันเลยไอ้เหี้ยสองคันเรา
ไอ้พวก BATMAN
ไอ้เหี้ยอะไรนะไอ้เหี้ยตัดกันเลย
<laughs>
กระจายเลยกู
ไอ้เหี้ยข้างหลังใครเนี่ย โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์เลย ตายข้าง กูตายข้างไป ปังโอ้โห ปู
ไอ้เหี้ย
อ้าว
เอาเหี้ย
รถพัง ปัง
เดี๋ยวไอ้มิลิเตอรี่ คันนั้นอยู่ไหนวะ
นี่แปลงร่างที่รถไอ้เหี้ยอะไรนะ คอทับตาย รถทับตาย
นั่นแหละ
เบียดเลยกู เหี้ย วันโลกาเหี้ยอะไรกระเด็น โลกาวินาศ วินาศตังตโร
เออ
โอ้โห
เฮ้ย
เหี้ยอะไรลอยตัด
โอ้ย
เฮ้ยไอ้
รถหรือจรวดดีไอ้เหี้ย
โอ้ โหพลิก แกต้องการมาสู้กับ BATMAN เหรอเฮ้ยว้ายว้ายเฮ้ยกูไปไหน กูไปไหนกูเนี่ย
เอ้ย
อยู่ไหนกัน BATMAN ตัวจริงมาแล้ว
เอ้ย
ว้า
สัตว์เอ้ย ไอ้ เหี้ยนี่
มาคันแล้วมาคันแล้ว
เอ้ย
เอาลอยไปไหนไหน
โอ้ยเชี่ยโคตรสูงเลย
ไอตัวคนชนมันลอยไปไหนวะ
ไปเลย รถกูร้อยได้แล้วรถมึงทำอะไรได้ล่ะ
เออแล้วมึงก็รู้ รถกูเดินได้ ลอยได้ใช่ไหม นี่สัตว์บินไปโอ้โห
เหี้ยฟิวโคตรไกลเลย
โอ้ย เออ อ๋อ
เอาเหี้ยอะไรนะ เป็นเหี้ยอะไรนะ ปังบินไป
เหี้ยโคตรไกลเลย
กูได้ยินคำว่าโคตรไกลหลายรอบแล้ว
โย่เอา
ว้าวเอากระโดดลงจากรถตัวพี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้ไหนวะ มันจะมีสะพานสลับเหินเดี๋ยว
เฮ้ย
ที่นะ ทางลงที่ถูกต้องนะ
หลบ <laughs> หลบแบบจุกไงล่ะไอ้สัตว์ จุกหลบแล้วระเบิดไปซะ <laughs> ตีเทียอะไรนะ กูไม่กลัวหรอกนะ คนธรรมดา ไอ้เป็นเลขสามมันบ้า เจอวิญญาณเจอวิญญาณกูเข้าไปโอ้โห
อะไรอ่ะ
เจ๊ขากู เลี้ยวมา เทพเจ้ากำลังมองพวกมึงอยู่ ฉันกูไม่โดนหรอกไอ้สัตว์ มา ไอ้เหี้ยมาเลยละ
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้ยครับครับ โอ้ยเหี้ยอะไรนะ โอ้มาทำกูไอ้สัตว์
เกะกะ
มาชนกูสิ เอาเหี้ย
ดูซอมบี้ดิ
มาเพียวเลยมันคงสงสัย คงสงสัยว่ามันเกิดที่อะไรขึ้นที่นี่
เอาเช็ด กูดิชิดแม่ง
โอ้โห แตก โอ้ยเหี้ย ไปแล้ว เหี้ยอะไรดูกูช่วย
รถ BATMAN งั้นนะ เอาเว้ย
โอ้ยบินไปไหนละ บินเลยแป๊บๆเมื่อกี้ดิ เอาเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ รถกูแตก รถพัง เอาไป
เอา
ขึ้นมาดีๆ ไอ้ปอนอยู่ไหนวะไอ้สัตว์กูเจอแล้ว ใครกำลังขับมาล่ะ ไอ้ซอมบี้ลอยได้ ก่อนลำตก สัตว์ โอ้ก่อนลำตกอีกแล้ว
ลอยกูลอย
เป็นที่อะไรเนี่ย
Help
เอาที่อะไรเนี่ย โอ้สั่งรถ BATMAN เต็มแล้วเอาอะไรเนี่ย บิน มีกาอากาศ
ไอ้ลูกนี้
เละเทะ มาแข็งแกร่งโอ้ ไอ้พวกนี้ นี่วะเหี้ยกู
เอาเหี้ยเอาเหี้ย
มาอย่างไกลเลย
รถ BATMAN เต็มเลยเหี้ย แม่
เดี๋ยวไอ้ตาที่เสกอะไรพับเพื่อมากเลย
จะตามไปไหนวะ
มันอยู่กับกูเนี่ย
เฮ้ย
เอาไอ้สัตว์เอาเหรอ เฮ้ย โอ้ ความ รถพังอีกแล้วนี่ไง
โอ้ยกูตกไอ้สัตว์ จุ๋มไอ้เหี้ยเรียบร้อยอ่ะตายสัตว์เลย จะพาดิฉันไปไหนอะท่านเหี้ยในรถโคตรสวยเลย
เดี๋ยว พาไปเที่ยว
ขับเหี้ย
ไปแล้วเราพาไปเที่ยวเมืองกอตแทม
นี่คือ ก็แทมมึงไงเหี้ย
แตกแตก ไม่เป็นไร BATMAN รวย ขึ้นมา กูรวย
แบทโมบิล บูชเวนนี่เหี้ย
แอมลิช
บักว่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
รถฟั งอีกแล้วไอ้เหี้ย
เรียบร้อยแล้วกูว่าแล้วทำไมกูบัก
ทำอะไรเนี่ย
อย่า
เอาเออเอาเข้าไปมึง
โอ้ ฟังอีกแล้ว เฮ้ยเอ๊ะโอ้โหกูรู้แล้วจะทำอะไร
นั่นไงสัตว์
กูรู้แล้วกูจะทำอะไร อ๋อ โอ้โหกระหวานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ควรว่า ไอ้อัปรีเหี้ย
เกือบเทแล้ว
เอา เออเอาละนี่ BATMAN
BATMAN ดึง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  BATMAN อ่า
มันรถซันแฮมซิตี้อะ
ตรงนี้น่าสนใจ เลขาว้าว
เว้ยถ้ามีรถฮาร์ลีควีนแล้วมั้งเนี่ย
เอาแตก นี่
แม่
อย่างเท่เอาที่เกือบหล่อแล้วเกือบหล่อแล้วรถ BATMAN มันขับยาก
โอ้ รถแม่งยาวไอ้เหี้ย
แหม มาแล้ว ถึงถนนใหญ่แล้วเท
เออเดี๋ยวจอดเดี๋ยวนั่นเหี้ยเลย
เดี๋ยว
ดูพี่บ้านโหนเหี้ย ไปเถอะไอ้เหี้ย
ไป พาไปเที่ยวทะเลนะเลขา กับรถที่เร็วที่สุดในโลก
แล้วลูกชายของท่านประธานล่ะ
มันตายไปแล้ว เดี๋ยวมันตกนรกอยู่เลยนะมันก็เกิด
ตัวโลกอยู่ ไอ้เจียไม่สาบแช่งไอ้เหี้ย
เอาละไปกันว้า
ดูนั่นสิพระจันทร์น่ะ
สวยงามเอากอลัมตาย เอารถพังอีกแล้ว
เราต้องขับแบบบรรยากาศโรแมนติกดีวะ
เมืองชมวิวเนี่ยมีผู้คนเดินเตร่เตกันตามถนนนะ
แปลกๆนะเนี่ย
ความเร็วนี้เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาจะควบคุมได้นะต้องเป็นบรูซเวย์นเท่านั้น
สรุปมันคือขาวหรือบูทเวย์กันแน่นะ
กูเป็นได้ทุกอย่างที่กูพูดที ลอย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 
เออสิ่งที่ภาพสำคัญ คือมาเข้าไปมีแน่เหี้ยอะไรเนี่ย
รถเหี้ยมันขับยากจังวะสัตว์ กลับมาแล้วไป
พา
เอาขอโทษนะคน
เด็ก
งด งด งด
ตัดไอ้เหี้ย มึงเก็บเหรียญไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยดิเฮ้ยดิเฮ้ยเฮ้ยเอา ไอ้เหี้ยเอาอีกตัว
ลงมาเหมือนกันงั้นเหรอ
ทางนี้มันทางปีศาจ
ทางปีศาจตรงเนี้ย
กูรู้แล้วนี่ตัดไปแบบนี้เลยเหี้ย วิธีการผ่านทางปีศาจ
กูเอารถ
โอ้ยอะไรยำเอง
ไปก็ได้ปอน เดี๋ยวกูเสกรถโจ๊กเกอร์ดีกว่า
นี่ โอ้มันคืออันนี้เว้ย
นี่ปลอดภัยแล้วตอนนี้ปลอดภัยแล้วหันไปดู
เรียบร้อย
มีแต่ควัน
ไม่มีอะไรเลย ไปแล้ว
Don't wrong
เอาไอ้กูตาย
เว้ย
หิวข้าวตาย
โอ้ยเหี้ย
โช คชะตานำพา
จริงๆมันจะมีที่หนึ่งที่เป็น เป็นฟาร์มนะเหมือนกับว่าตรงนั้นจะเป็นสถานที่ที่สวยงามมากเลย
ไอ้มาร์คสิเดี๋ยวพาไป
ไปไอ้โรคจิตนั่นมัน
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ กู BATMAN โจ๊กเกอร์อะไร อะไรอะไรเบียดตูดอะไร รถดูนมชมวิว
เออ
ไปดูดูไปด้วยกันแล้วเข้าตามป้ามานะ เฮ้ย มันเช้าแบบนี้เลยกันเหรอเฮ้ยกูจำได้ตรงนี้กูลอยไอ้เหี้ย
ดูสิพระอาทิตย์อัสดงนั่น
โอ้วันที่อัสดง ป้องกันรถ BATMAN ที่สวยงาม เอาหลวงพ่อ <laughs> มันจะบาปไม่ดี
เหี้ยบาท
ไม่เป็นไร BATMAN ไม่นับถืออะไร
ถ้ากับบาทหลวงได้ยังไงนะ
โอ้
ไม่ดีเลยนะ
โอ้
อ่ะ
ไปเที่ยวทะเลกันดีกว่า
ดีดิ
ยึบยัง ขึ้นไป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  กูไปเยอะได้สัตว์
แต่งั้น ไอสัตว์ขับดีๆไอ้เหี้ย กูตายไอ้เหี้ยอันหนึ่งกูตาย โอเคกูมาละ เอากูตายอีกแล้ว
มีผู้คนที่สงบสุข รายล้อมกันอยู่อ้าว <laughs> คนกวาดถนน <laughs> จูดูดนะ มันคือเด็กที่ฉันเก็บมาเลี้ยงจากถังขยะ บ้านโคกทรายทองนะ
ไอ้เด็กไร้พ่อแม่นั่นน่ะ
กูไม่ได้จะมาเลนนี้สัตว์ เอาเหี้ยรถใครนะ อ๋อนั่นไงเขาอยู่นั่นไงลูกชายฉันเองแหละ เอ้ยยืยเสา อ้าว วัดเอาเฮ้ยกูชนอะไรนี่เอา ไอ้เหี้ยทำไมเลขากูไม่ได้อ้วนเนี่ยแล้วล่ะ
ไปด้วย
เหี้ยอะไรเนี่ย เลขากูอยู่ไหนมึงคือใคร นี่มึงคือใครเนี่ย ไอสัตว์ เลขากูหายเลกลางนั่น เอา
เอ้ยมึงลงมาเคลียร์ดิมึงทำอะไรกันเลยขากู
เอ้ย มึงใครดิมึงไม่ใช่เลขากูไอสัตว์ออกไป ถอดเสื้อด้วยไอ้เหี้ย โอ้ยดูตาย
ก็
ก็
รับ
ตาย
ไปกันยังครับคุณชาย
อ๋อดิใครดิคือใครเนี่ยฮะ
ผมเป็นพนักงานสอนขับรถ
งอกูสอบแบบผีใช่ไหมเนี่ย
ผมขอโทษ
นี่มึงพนักงานสอบเมื่อกี้ รถกูพังอีกแล้ว หน้ามึงเนี่ยสอนกูขับรถ โอ้ดูแถวขบวนนั่นสิ
ใช่สินะ
กูมีความคิดดีๆที่จะเล่นกับมัน
ฮะ
ไปสาว สไตร์
แล้วเมื่อไหร่เราจะถึงจุดหมายเนี่ย
จุดมันเล่นสิป้า
ต้องขับตามทาง
เรา ไปตามจุดหมายเราดีกว่า โอ้นี่ผู้คนที่เลิกตลาด ดังนั้นมีอะไรมันออกมาจากไหนกันเนี่ยไอ้เหี้ย ไปดีกว่า จุดหมายปลายทางรออยู่ข้างหน้า เอา เอาเอา เอา เอากูไปเที่ยว กูไปเที่ยวแล้ววะ
ทำเหี้ย
เซิร์ฟเป็นเที่ยอะไรเนี่ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยไอ้จังไรเนี่ยใครเนี่ยไอ้สัตว์
ใครเนี่ย
ไอ้จังไรนี่ใครเนี่ย
ดูจูนั่นสิ
มึงจะมาแข่งกับจูดูดไม่ได้นะ
ไปด้วยเนี่ย
ไป
จูหมาทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะจูหมา
ไอ้จูมา ดิบปืนฉีดน้ำด้วยไอ้สัตว์ เอากูต้องไปทางไหน
ทางนั้นไปไม่ได้ทางนั้นไปไม่ได้
ไงนี่ไงนี่ไง เอาละเราจะต้องไปถึงจุดหมายปลายทางให้ได้ภายในวันนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย จุดหมายปลายทางอยู่ข้างหน้ากูต้องไปให้ถึง
อ๋อ
รถพังอีกแล้ว ไอ้จูหมา ไอ้จูหมามา ไอ้จูหมาอยากทะลวงสวนเขาไหมล่ะจูหมา เฮ้อโอ้เอ้าเลยหานามีอะไรข้างบนนะ ไม่ใช่อะไรมีข้างบนนะ เอาเหี้ยเลย แผลหมด ตูม
ไอ้นี่ใครเนี่ย ใส่เกงในตัวเดียว